สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงส้มมะละกอกุ้งสดนะคะ พี่น้องมะละกอก็หัวเหลืองแน่นิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกวางตุ้งกับถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อให้มีสีสัน มีสีเขียวสีอย่างนี้นะคะ พี่น้องถ้าแกงแต่มะละกอมันก็จะมีแต่เนื้อขาวๆนะคะ เอาความเขียวมาแซมค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องก็คือน้ำพริกนะคะเยาโขลกไว้แล้วค่ะ น้ำพริกแกงส้มนะคะซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ แต่มาโขลกใส่ปลากระป๋องนะคะ กับกระชายนิดนึงค่ะ พี่น้องเพิ่มความหอมนะคะ ส่วนกุ้งนี่ค่ะ พี่น้องอย่าลืมให้เบิ่งกุ้งนี่เยาหั่นครึ่งนะคะ พี่น้องหั่นครึ่งตัวเพราะมันตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่หัวลงไปด้วยค่ะ มาค่ะ เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะละลายน้ำพริกแกงส้มก่อนค่ะนะคะเดี๋ยวสิบ่ใส่น้ำหลายเพราะว่ามันสิละลายยากนะคะนี่ค่ะ ใส่ส่ำนี้ก่อนนะคะปลากระป๋องก็โขลกบ่ละเอียดดีเด้อพี่น้องเพราะว่าเยาต้องการให้เป็นหยาบๆเป็นเนื้อปลาเนี่ยนะคะ แกงส้มเด้อค่ะ พี่น้องอยากให้แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องใส่น้ำบักกูดเด้อค่ะ จะแซ่บค่ะ แต่ที่สำคัญเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าบ่เบิดนี่มันสิขมอย่าให้เม็ดบักกูดลงไปเด็ดขาดค่ะล้างครกลงไปนำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดสักนิดนึงค่ะ พี่น้องละลายเครื่องแกงนะคะ ส่วนของเย้านี่นะพริกแกงส้มบ่เผ็ดนะคะ พี่น้องเย้าเลยใส่หลายเนี่ยนะคะ แล้วก็บวกกับปลากระป๋อง1กระป๋องค่ะนะคะนี่ค่ะเอาละค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปเลยค่ะ พอท่วมนะคะ ผักมากผักหน่อยก็เอาค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องนี่เย้าบ่เอาน้ำมันได้ค่ะ พี่น้องนะคะ พี่น้องสิเอาน้ำมันก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเอาน้ำมาใส่ลงไปแล้วอย่าว่ามันเป็นเหลือกๆเป็นลื่นๆเย้าบ่ค่อยมักนะคะ พี่น้องแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ใส่ลงไปด้วยมันจะเพิ่มความหอมค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะถ้ามีดอกแคใส่น้ำแห้งสิแซ่บเลยพี่น้องนะคะ มันสิเข้ากันดีค่ะ มันสิอ่อนอัวรั่วค่ะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดอกแคบ่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งต้นมันก็แก่เริ่มตายหมดแล้วนะคะ พี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้เอามาแกงให้เบิ่งค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะฟองนี่ก็เป็นฟองน้ำพริกน้ำหยังนี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะช้อนก็ได้บ่ช้อนก็ได้บ่ทันได้มีความคาวค่ะ <coughs> แต่เดี๋ยวสิช้อนออกจักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นต้มไปเรื่อยๆ ให้มะละกอเราสุกค่ะพี่น้อง สุกคักๆ สุกเปื่อยๆ นะคะ พี่น้องค่อยใส่ผักอื่นๆ นะคะ บางคนก็จะชอบมะละกอแบบแข็งๆ แน่ พอนุ่มๆ แน่ แล้วแต่เฮาเด้อค่ะพี่น้อง กันความสุกความดิบของมะละกอค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอมะละกอเริ่มเปื่อยเริ่มสุกค่ะพี่น้อง เยาก็จะใส่กวางตุ้งลงไปค่ะนะคะ กวางตุ้งพร้อมถั่วฝักยาวใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ พี่น้องสิเห็นว่าเยาคือใส่น้ำหน่อยแท้ พี่น้องสิว่านะคะ เพราะว่าบักขามเปียกของเยานี่ค่ะ มันไม่เปรี้ยวนะคะ ยิ่งใส่หลายยิ่งน้ำหลายค่ะ แกงเฮาข้นๆ ก็จะกลายเป็นแกงที่แบบว่าน้ำใสเกินไป ซึ่งเยาบ่มักนะคะ พี่น้อง เยาก็เลยใส่น้ำพอเอาเจาะก่อนนะคะ พี่น้อง ส่ำนี้ก่อน หลังจากเติมมะขามเปียกลงไปแล้วค่ะ พี่น้อง ถ้ามันเข้มข้นหรือจั่งใด เฮาค่อยเติมน้ำนะคะ เพราะว่าบักขามเปียกตัวนี้มันบ่ส้มนะคะ มันแบบว่าใส่เป็นถ้วยก็บ่ค่อยมีความส้ม ของอยู่นี่เขาเจ้ากินส้มกินเปรี้ยวเลยล่ะค่ะ นะคะ นี่ล่ะค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดของเยาค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ เริ่มปรุงเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำพริกแกงส้มหรือว่าแกงเผ็ด น้ำพริกสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง เพิ่นสิใส่เกลือ ใส่เครื่องปรุงมาแล้วนะคะ มันจะมีความเค็มนะคะพี่น้อง พี่น้องใส่อิหยังก็ระวังแหน่นิดนึงนะคะ ใส่ความเค็มก็โยโย่ยังๆ ไว้แหน่นิดนึงนะคะ จากนั้นใส่มะขามเปียกนี่ค่ะ เยาใส่แบบข้นๆ เลยพี่น้อง แนมเบิ่งนะคะ เพราะว่ามันบ่ส้ม นี่กำลังแซ่บเลยล่ะค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลปี๊บบวกน้ำตาลทรายนะคะ เป็นหยังคือใส่ทั้งสองแบบ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันให้ความหวานแบบว่าหวานบ่เข้มข้นนะคะ หวานแบบหวานนุ่มนวลนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายมันให้ความหวานแบบหวานแหลมนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ กำลังพอดีเลยพี่น้อง เทิงน้ำเทิงหยังนะคะ นี่แหละค่ะ เหตุผลที่เยาบ่ใส่น้ำปลากระป๋อง เพราะว่าเยาบ่อยากให้มันเป็นเลือกๆ นะคะ แต่ว่าถ้าใส่ลงไปนำก็สิแซ่บนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มให้ผักเฮาสุกก่อนนะคะ สำหรับผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วอะค่ะ พี่น้อง เฮาบ่ต้องให้สุกก็ได้ ส่ำนี้กำลังพอดีกิน แต่ว่าอยู่นี่เฮ็ดให้ผู้เฒ่านะคะ เดี๋ยวก็จะต้มให้ผักสุกอีกจักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสหน่อยนึงค่ะ โอเคเลยค่ะพี่น้อง มีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็มนะคะ ใส่ได้เลยค่ะนะคะ ทีนี้ปิดท้ายด้วยกุ้งสดค่ะ กุ้งนี่จะใส่ทั้งหัวเลยเด้อพี่น้องนะคะ หัวมันจะมีมันอยู่ค่ะ ก็จะใส่ลงไปนำค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นต้มให้กุ้งสุกค่ะพี่น้อง ปิดไฟตักเสิร์ฟใส่ชามฮ้อนๆค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเย้ากุ้งสุกแล้วสิยกออกไปให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนจ้า มาละค่ะ พี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควันหวนๆเลยค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะพี่น้อง เย้าก็ใส่ผักกวางตุ้งกับบักถั่วฝักยาวลงไปนำนะคะพี่น้อง เพื่อมีสีสวยงามขึ้นค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าใส่แต่บักหุ่งมันก็จะมีแต่สีขาวนะคะ ตัดเขียวด้วยผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ของเย้านี่จะเปรี้ยวนำค่ะ หวานตามแล้วก็เค็มตามนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็มะละกอนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าบักหุ่งเหิมกว่านี้แฮ่งสิแซ่บคักเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้กำลังหัวเหลืองนิดๆค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เหิมดีนะคะ ส่วนกุ้งเย้าใส่ทั้งหัวไปเลยค่ะ เพราะว่าในตัวหัวกุ้งมันจะมีมันนะคะ มันสิแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ใส่กับปลากระป๋องตำข้นๆแบบนี้ค่ะ ใส่กระชายนิดๆเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามค่ะพี่น้อง มาตักไปกินไปอยากค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายกินแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ถ้ามีบักกูดใส่นำแฮ่งสิดีคักค่ะพี่น้อง น้ำบักกูดเด้อค่ะ จะหอมมากๆค่ะ